เบิ่งแม่
หันหน้าหันหน้าเอ้หันได้สั่นได้สั่น
เบิ่งแม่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  เออเบิ่งเลิศเบิ่งแม่ฮะนะเบิ่งแม่บ้านเราได้ฮะนะ
อ่าบ้านมันถึกเนาะ
เบิ่งแม่
เบิ่งแม่เบิ่งแม่โอ้
อืม
ตายเดี๋ยวคอยจะกิน
ยบ้านเมียเบิ่งแม่
ปลาขาวน้อย
หันได้สั่นก็ได้คู่บาทอยู่ซั่นเนาะหันได้สั่น
เออ
อันนี้น้อยห่าน
โอ้มันก็ได้การบ่นี่ก็ได้
อันนี้พันน้อยห่าน
เออน้อยก็สั่ง
ของเราพันตัวใหญ่อยู่ได้เห็นไหมนะ
เทื่อละสามสี่ตัวก็พอมีแฮงจือเด้
ลงมาแล้วไอ้
หันได้สั่น
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อวานนี้มันถือลัดแรงนี่เนาะ
ตอนฝนหนึ่งบัว
เมื่อวานนี้ก็หย่ออยู่นี่
อืม อ่า
หย่อหกวิเตียน
เมื่อวานนี้ตอนเมียหันเมียทางห้องเมียงเลือดพันยออยู่ทางห้องเมียงเลือด ไปทางพุ้นเลาะถ่ายทางพุ้น ห้าหกขวดห้าขวดหยออยู่ห้องเมียงมัน
มื้อนี้พากันฮ้องเมื่อเช้านี่มือยิดได้เอาน้ำมาเอาน้ำมาล่องเลยเมื่อเสียงวะ
อื ม
บ่เมื่อหย่อที่แรกเพิ่นบ่ค่อยได้หนูอีเนาะ
โอ้ เบิ่งดิป่าเนาะเต็มทุ่งแล้วเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้คือเมื่อวานนี้นี่เนาะ
บ่เอาเบิ่ง้
โอ เตะกะอ้าเตะกะอ้า
พูดเหรอเบิ่งแม่เบิ่งแม่
พุ่นเนาะ
พูดเหรอ
อ๋อ
ยังหลายเด้
อืมได้การขนาดมื้อนี้
ได้น้อยเด้มื้อนี้
อืม บ่จมคือมื้ออันวานนี้แล้วเนาะ
ว่านี่
เอาเอา มือเด็ก เอาแม่โป๊ะ
เอาละ
อืมมันอยู่แตะเลาะของเนาะ
สองตัวเนี้ยมาเอาทางนี้เอาไปเอา
เนี่ย
อันนี้บ่ได้เด้นี่อีติโป๊ะ อีดบ่
<laughs>
จะเอาอะไรที่นี่
ว่าของเสีย
บางเที่ยอัน
มาเดี๋ยวมา
หันหน้า
ยังว่ามันเลาะอันนี้อย่างเลยอี
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
มันเลาะอันนี้เนี่ยเพราะว่าค่อย
เออมันเลาะตัวฝั่งเนาะ
เพราะค่อยเห็นมันเป็นตัวเป็นตัวแล่นอยู่อืมอันนี้อันนี้ได้น้อยเด้
อืม อืม
เพราะว่าคุณห้องมาซื้ออันนี้
เป็น
เออถ่าย
ตุ้มเข้าไปแม่
อืมห้องไว้
หันหน้าอ้า
เบิ่งแม่
หันหน้าหันหน้าเอ้หันได้สั่นได้สั่น
เบิ่งแม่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  เออเบิ่งเลิศเบิ่งแม่ฮะนะเบิ่งแม่บ้านเราได้ฮะนะ
อ้าบ้านมันถึกเนาะ
เบิ่งแม่
เบิ่งแม่เบิ่งแม่โอ้
อืม
ตายเดี๋ยวคอยจะกิน
ยบ้านเมียเบิ่งแม่
หาแล้วเจ้าบ่แต่งกระดุงมาแล้วหั่น
บ่เออ บ่มีกระดุมจะบ่มีบ่อย
<laughs> เออ เออ
เบิ่งได้ไหมเบิ่งได้ไหม
เป็นตาปวดเนาะ
อืมเบิ่งเอ้ยฮ้องเออ
อืม
มีแต่ตัวใหญ่เด้เมื่อเช้านี่อย่างน้อยกว่านี้เนาะเอ้ยเนาะ
อืม
อันนี้ปลาตัว นี่แม่เบิ่งแม่ ได้สามมุก
ปลาเตอเขาเอิ้นปลาตะเลี่ยงนะปลาเตอ
อืม
อืมปลาตะเลี่ยงตะเลี่ยงไหม
อิสระบ่
งามาแล้วแซมคือนึงเลย
เอาเถอะ
แม่ม
เอ้ยแม่ม
เอ้ยแม่มอันนี้คือเขาน่ะ มันสู่คอยฮ้องเออ กระดุมจัก
สองปาน
สองปาน ได้บาทละห้าสิบตัวก็มี มันเลิกมันเลิก
ยอแม่มันแข็งแรง
กระดุงในเหี้ยหั่นติ
คอยบ่ไหวคอยบ่ไหว
อืม
บ่มีขน
ท่านว่ามันบ่ได้ซั่น
น้อยมาเลย เจ้าบ่ได้หยอห้องอะ เจ้าได้ไปห้องพูนะ
มาอยู่นี้
ถ้าบ่เจ้าเรามาลอบเบิ่งก่อนนะ
เออแล้วว่าเสียงห้องเป็นหนัง
เจ้าเบิ่ง นางลี่กับนางอีทนี่บ่เบิ่งค่อยๆห้องก็อีทได้เอาเข้าน้ำเนี่ย
ของลี่เนี่ยห้อง โอ้ย โอ้โห
หมูนึงเด้อค่ะ
เก๋ไก่เนาะ
ไก่สไลเดอร์ก็เบิ่งห้อง
กลางแล้วแม่
เมื่อวานนี้
ยอน้ำฟัง
ก็อันปานนี่ก็อันน้อยยอนนี่ก็เถอะ
เนี่ยยอนี่น่ะ เขียนไปไว้ไปกลาง
ยอแม่ยอแม่
เขาจังเสีย
<laughs>
ตัดแล้ว
ตัวนี้สั่นได้อยู่ตัว
เออ
วันสั่นได้อยู่
เอ๊ะปักอยู่ของตือที่หว่า
ลงน้ำ
มันตัวใหญ่อะนะพี่ตา
อืม
ไม่อุ้ย
จริง
ตัวใหญ่เขาต้องอยากหาซื้อเขาบ่อยากกิน
อืมปวดหา
อืม คือเบิ่งเหนียวกระด้งเสียก็บ่กิน ร้านเห็ด
<laughs>
โอ๊ย เอ้ยมันรุดแล้ว
อืมยังค้างอยู่ อืม โอ้น่าน่าน่าเออเออเออ
เอ้
ไอ้ ได้การบ้างนี่
ยท่านพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เอ้
เบิ่งแม่เอ้ยรถนะเบิ่งแม่เบิ่งแม่จะเบิ่งแม่
พุ่นน่ะเราเราเรามีเซนส์นี่หั่น บัตรมาแล้วบ่
เบิ่งแม่
ตัวน้อย
มามางวดนี้ตัวน้อย
อืม
อืม
มาหมู่นี่
ตัวน้อยแต่หลายตัวเด้หั่น
ได้หลายได้ที่ละสำ
อืม
เอาลงพี่เอาลง
ที่มันบวน
อันเสือก็เอาลงขนาดเจ้าเอามาจากเสียนจากปาน
อืม เอาลงถึงสองเลือด
มันสองตัวนี่ย่างหยอนะ
เอาเอาเอาซ้ำนี่นะ
ต้องปลานะ
เออ
เอาเส้นเดียวนี่ก็จะลง
เออแล้วแต่ เอาเซียนเดียวได้ปลาซิวเพราะปลาซิวก็หลายขนาด
เออ
เลาะฝั่งหันเบิ่งคอยเว้าหน่อยอีกอยู่ เต็มนึง
เอาปลาซิวเนาะ
เออ เอาปลาซิวไป จ้อมมันอ่ะ ไปให้แต่ก็
อืมได้ขนาด
พ่อไอ้รู้ซ้ำ
บ่อันไทยบ้านนาพระ พันยออยู่นะอุ้ยจันเจืออ้าย
พูดนะพ่อแม่พี่แมม
อ้าย <laughs> มันก็ไม่น่า
โอ้ ยแต่ตัวใหญ่
เออ
โอ้ยบ้านเมียเอ้ยบ่ได้เมียเราขันก็ได้ค่อยเดี๋ยวไปเบิ่งเอ้ยแม่มก่อนอันแรกนี่สิได้แท้
เออสิจังว่าแดดสำแล้วมาได้การนี่นี่
หลายซื้อน้ำกูนะบ่มีกิน
หืมกินน้ำห้องนี่มันออก
เออ จำเป็นก็กินบ่
กินดิใครเคยกินได้ใครเนี่ย
อันนี้ก็ได้
เอ้ยผงเมื่อกี้นี่หยอเราจะหายไปไหน
อ๋อมันถึง
เบิ่งแม่
ไม่
พูดน่ะเบิ่งแม่โอ้ยบ้านเมียเสียกันเลยไม่เมียละขัน
โอ้ย
เอ็ดก็อยู่บ้านเมียงมายอกระดุงกระตือบักปูป่าแต่กระดอกกระ
อืม
โอ้ยกูตาย
นั่นน่ะ อืมจักรอดพื้นรอดแต่มีเมื่อเนาะ
ไปก็ไปซะ เอาใหม่
เอาเอาเอา